พบกันอีกแล้วนะครับกับพวกเราสองหมอขอลงทุนจากเพจสองหมอขอลงทุนนะครับ วันนี้เราก็จะมาพบกับซีรี่ย์ของพวกเรานะครับ MACD สาม นาทีรู้เรื่องนะครับ เป็นซีรีส์ที่จะนำทุกท่านนะครับ มาฝึกฝนการใช้ indicator คือ MACD นะครับใช้กับกราฟและสินทรัพย์ต่างๆนะครับ โดยที่กราฟเรานำมาจากตัวแอป TradingView นะครับ ซึ่งเป็นแอปยอดฮิตกันนะครับ วันนี้มาดูสินทรัพย์คูลๆอะไรไปดูกันเลยนะครับ วันนี้เหรียญดังเหรียญหนึ่งนะครับ Axie Infinity ดูสิครับ เหรียญนี้ดังมากนะครับ เอา Exchange เอฟ ที เอ็กซ์ ก็ได้นะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ Axie Infinity คลิกเข้าไปนี่ Time Frame Month นะครับ โอ้ Time Frame Month นี่พบว่ายังไม่มี Data นะครับ Time Frame Month ยังไม่มี Data อะไรนะครับผม แสดงว่าข้อมูลยังน้อยเกินไปเหรียญยังใหม่เกินไปนะครับ ไม่เป็นไรครับ เราไปที่ Time Frame Week กันได้นะครับ Time Frame Week โอ้ Time Frame Week นี่ดูแล้ว อือหือเห็นเฉพาะแท่ง histogram นะครับเนี่ยโอ้โห ดูไม่ค่อยดีนะครับ แท่ง histogram นี่เพราะว่าความสูงของแท่งนี้สีแดงเนี่ย สูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นลึกขึ้นเรื่อยๆนะครับ อย่างนี้บ่งชี้ว่าการปรับฐานหรือการ correction ค่อนข้างแรงนะครับใน time frame week นะครับ สัญญาณก็ดูไม่ค่อยดีนะครับอ่ะไปดู time frame day กันดีกว่าภาพย่อยนะครับ โอ้ time frame day เนี่ยครับ พบว่านะครับ ตัวเส้น MACD line นะครับ ตัดนะครับ เส้นเอ่อ signal line ขึ้นไปแล้วนะครับ แต่ก็ยังโค้งนะครับ curve โค้งจะตัดลงอยู่นะครับ เพราะว่าโมเมนตัมไม่ค่อยดีนะครับ ตัวแท่ง histogram สีเขียวนี่ก็เริ่มอ่อนแรงลงเรื่อยๆนะครับ แท่งนี้เตี้ยลงเรื่อยๆนะครับบ่งชี้ว่าเป็นขาขึ้นแต่เป็นขาขึ้นที่อ่อนแรงนะครับ แล้วเป็นสังเกตนะครับ เป็นขาขึ้นที่อยู่ใต้น้ำด้วยนะครับ เนี่ยแล้วอันนี้คือ MACD เส้นศูนย์นะครับ ถ้าอยู่ใต้นี่ก็คือเรียกว่าใต้น้ำนะครับ คือโมเมนตัมอย่างเงี้ยเรียกว่าโมเมนตัมไม่ค่อยแรงนะครับนะ ก็ถือว่าในภาพย่อยก็ยังเป็นขาขึ้นนะครับ แต่เป็นขาขึ้นที่ต้องคอยระแวดระวังนะครับ เพราะมันเริ่มอ่อนแรงลงจากการสังเกตว่า หนึ่ง ยังอยู่ใต้น้ำอยู่นะครับ สอง ตัวเส้น MACD line เส้นสีน้ำเงินกำลังจะโค้งตัดเส้นสีแดงลงนะครับ สาม ก็คือตัวแท่ง histogram เนี่ยอ่อนแรงลงเรื่อยๆนะครับ แท่งสีเขียวๆนี่คือมัน ลดระดับลงเรื่อยๆนะครับ แท่งเตี้ยลงเรื่อยๆนะครับบ่งชี้ว่าเป็นขาขึ้นในภาพย่อยที่ยังอ่อนแรงอยู่นะครับ ท่านใดเป็นสายเทรดก็ต้องระมัดระวังนะครับ อย่างที่เราเน้นย้ำนะครับ เข้าออกตาม indicator นะครับ เข้าด้วย time frame ใดก็ออกด้วย time frame นั้นนะครับ เข้าด้วย indicator ใดก็แนะนำออกด้วย indicator นั้นนะครับ การเข้าออกอย่างมีวินัยนะครับ ไม่ได้ทำให้ท่านได้กำไรทุกครั้งนะครับ แต่จะทำให้ท่านไม่ขาดทุนหนักและเริ่มต้นใหม่ได้นะครับผม ก็ฝึกฝนกันทุกวันนะครับ แล้วมาพบกันใหม่นะครับ ในตอนต่อไปของเรานะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับผม ครับผม สวัสดีครับผมครับ
และถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ดีๆมีประโยชน์อย่างนี้ รบกวนเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และติดตามผลงานต่างๆเราได้ในช่องทางต่างๆดังนี้ ขอบคุณครับ